เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ test ทดสอบตัวปั๊มโคมัสสุรุ่นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ในบ้านเราก็คือ พี ซี ห้าสิบแปดขีดแปด ครับผมครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test ตัว main ก่อนนะครับผมครับ ตัวปั๊มลูกหน้าก็คือ port นี้เขาจะมีสอง port นะเรา test port นี้ก่อน ไปดูกันครับอ่าเราก็ลองดูอันนี้เรา ต่อตัว L L I เข้าไว้นะครับ สองร้อย บาร์ครับผมครับ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ บาร์ สามร้อย บาร์ครับ สบายสบายเลย นี่ก็สามร้อยบาร์แล้วครับ เมื่อสักครู่ที่เรา test เนี่ยเรา test port นี้ไปแล้วนะครับผมครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวปั๊มช่วยตอนหลังนะครับผมครับ เรา test ที่ ตัวตอนท้ายก่อนแล้วนะครับ ตัวปั๊มช่วยตอนท้ายนี่ก่อน ในส่วนนี้เขาจะใช้อยู่ไม่เกิน สองร้อยห้า บาร์แล้วผมครับ ที่ main control เขาตั้งไว้ เราก็ test ไปที่ สองร้อยห้า บาร์ไปเลย อ่า อันนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับผมครับ เมื่อสักครู่นี้เรา test เอ่อปั๊มช่วยตอนนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา test ปั๊มช่วยตอนหน้านะครับผมครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า เรามาดูแรงดันของปั๊มช่วยตอนหน้ากันนะครับ ที่ main control เขาก็จะตั้งเอาไว้อยู่ประมาณ สองร้อยห้า บาร์ครับผม สองร้อยสิบ บาร์สบายๆ โอเค อันนี้เราตั้งไปแล้วนะครับผมที่ test ไปแล้วฮะตัวปั๊มช่วย ตอนหน้านะครับผมครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค regulator เขานะครับผมครับ ตัวสัญญาณ พี หนึ่ง แอล หรือ พี เอส เขานะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูครับผมครับ ตัวเส้นนี้ว่าเขาจะสามารถตัดพลังงานลด flow ได้หรือไม่การ เดี๋ยวเราลองเช็คสัญญาณ regulator ดูนะครับ อันนี้เรายิงสัญญาณมาแล้วนะครับ อัตราไหลก็จะลง อ่าโอเค ต่อสัญญาณครับผมครับ เดี๋ยวอ่าอัตราไหลเขาจะกลับมาก็ regulator เขาใช้ได้นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับครับ ไม่มีรั่วซึมแล้วผมครับ จุดสุดท้ายเลยเรา test ก็คือ port นี้นะ เดี๋ยวสักครู่เรามา test กัน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับสำหรับท่านใดที่สนใจในบริการและตัวอะไหล่ของตัวปั๊มไฮดรอลิกรถขุดต่างๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่ศูนย์ซ่อมปั๊มของทางเรานะครับ ทางเรายินดีให้บริการครับ